สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของแม่เพชรนะคะพี่น้อง หรือแม่พญานี่ล่ะ ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC เพชรแสงตะวัน JO2 นะคะพี่น้อง รวมไปถึง FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วโลกก็แล้วกันนะคะพี่น้อง เพราะว่าจะถือว่าเป็นการหยิบยกเรื่องราวของคุณย่าสุภาพ หรือคุณนายแม่มาเว้าให้ฟังจักเล็กน้อยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพี่น้อง แอดเพนก็ได้ลงไปหลายคลิปนะคะ ในมื้อเดียวกัน ที่แอดเพนเองก็ได้พาแม่ไปรักษาตัวนะคะ ต่อเนื่องนะคะ ก็ร่วมด้วยก็คือมีโอกาสได้ไปดูแลคุณย่าสุภาพนำนะคะพี่น้อง แต่บังเอิญเด้บัดนี้พี่น้อง บังเอิญว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะพี่น้อง หรือรอบของการไปรักษากับหมอจอน หมอฝังเข็มนะคะพี่น้อง ที่ได้ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วย้อนเบิ่งได้นะคะ ซึ่งคุณย่าสุภาพก็ได้แข็งแรงขึ้นมาย้อนคุณหมอจอนนะคะพี่น้อง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นแพทย์ทางเลือกนะคะพี่น้อง หากว่ารักษาตัวอยู่กับโรงพยาบาลใดๆ ต่างๆ ก็สามารถที่จะไปบำบัดฟื้นฟูได้เช่นกันเด้อพี่น้องเด้อ และที่สำคัญก็คือที่จะเว้าถึงอยู่นี่ก็คือเรื่องราวของแม่ของแอดเพนนะคะ แอดเพนเองก็ได้พาแม่ไปรักษานำนะคะ หลายรอบแล้วล่ะนะคะ แต่ว่ารอบบางหนึ่งหั่น แม่ลาวล่ะเป็นไข้พี่น้อง ซึ่งแอดเพนเองก็มีแม่ผู้เดียวนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าเพิ่นเป็นไข้ เพิ่นเป็นไข้ลงรอบนี้นะคะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นเองก็อายุได้ย่างเข้าสู่ 75 แล้ว หรือเต็ม 75 ปีแล้วพี่น้องนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้บอกว่าการฟื้นตัวก็ช้าลงแน่นะคะ ช้าอีหลีพร้อมพุ้นล่ะนะคะ ซึ่งมาประกอบกันกับแอดเพนเองก็บ่อยู่ ได้ไปค้าไปขายกลับคืนมานะคะพี่น้อง แม่เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าว ด้วยความว่าเป็นผู้เฒ่า ตั้งหม้อไว้ แล้วก็ลงไปหดผักหดหมี่ในสวน กลับคืนมาควันกุบๆ พี่น้อง หม้อไหม้ว่าซั่น แอดเพนเองก็กลับมาพอดีในจังหวะนั้น ให้บอกว่าควันยังตลบอยู่เลยนะคะพี่น้อง แล้วแอดเพนเองก็เห็นว่ามันควันแล้ว แอดเพนก็บอกว่าให้แม่น่ะใส่แมส เผอิญว่าลาวก็ผันเฮ็ดเวียกคาอยู่หั่น แล้วลาวเองก็บ่ได้เดินลงไปออกจากห้องนั้น แอดเพนเองก็ชะล่าใจไปหน่อยนะคะพี่น้อง พอเห็นจั่งซั้นก็บอกแม่ว่าให้ไป ให้ออกจากควันน่ะ ไล่ยังไงก็บ่ได้กำกับลาวจั่งซี้แหมพี่น้อง ลาวก็พะนั่งอยู่กับควันนั่นพี่น้อง บัดนี้ จนแอดเพนลงไปจัดของในรถขึ้นมา ควันทุกอย่างก็เริ่มซาลง พ่อบ้านมาก็เอาพัดหลอกพัดลมไปเป่าซอยกัน ซึ่งพัดลมดูดเทิงเพดานพร้อมนะคะ ก็ถือว่ามันได้จางลงแล้ว แต่ว่าแม่ก็ยังคงอยู่หั่น แต่เพนเองก็บ่คิดว่ามันจะเป็นผลกระทบ เทิงแม่ก็มาเป็นหวัดเป็นไออยู่แล้วนะคะพี่น้อง โอ้ บอกเลยว่า เป็นความผิดพลาดของแอดเพนนำที่บ่ได้กำกับดูแลแม่นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ลาวมีอาการเชื่องช้าลง ไอนะคะพี่น้อง แอดเพนเองก็เห็นว่าแม่คือจั่งเป็นสีเบลอๆ ประมาณนี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็พอดีว่าประกอบกันว่าวันรุ่งขึ้นก็เป็นมื้อที่จะไปหาหมอนะคะ แอดเพนก็เลยพาแม่ไปนำ โอ้ บอกว่าอาการแม่น่าเป็นห่วงพี่น้อง ลาวมีอาการเชื่องช้า แล้วก็บอกว่าเว้าแทบสิบ่รู้เรื่องนะแม่จ้า ไปแบบหลับสะลึมสะลือหลับ นั่งไปก็หลับไป บอกเฮ็ดหยังก็จั่งค่อยเฮ็ดจั่งซี้แหม มีความรู้สึกว่าแม่แปลกๆ แปลกๆ แล้วก็ช้าๆ แล้วก็บอกว่า แอดเพนจึงคิดว่าบ่ได้ล่ะ ต้องดูแลใกล้ชิดนะคะพี่น้อง แอดเพนเองก็บ่ได้ออกไปค้าไปขายได้ 2 มื้อแล้ว 3 มื้อนี้นะคะพี่น้อง ก็คือคอยเบิ่ง คอยดูแลแม่ซะก่อน ประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือพอหลังจากไปหาหมอนะคะ ได้ไปหาหมอจร เข้าไปตรวจนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ฝังเข็มให้นะคะ กลับออกมา ขากลับก็รู้สึกว่าแม่นั่งได้ ปกติเพิ่นก็สินั่งไป ขนาดถ่ายรูปน่ะเพิ่นยังหลับตาเด้พี่น้อง บอกว่าสู้ๆ นะแม่ ยกมือแหน่ ลาวก็ยกมือ บอกเฮ็ดหยังลาวก็เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าลาวช้าแหมพี่น้องเนาะ บัดพอแต่ว่าไปฝังเข็มออกจากคลินิกมา แม่ก็นั่ง นั่งเว้านั่งจานำนะคะ เหมือนรู้เรื่อง ประมาณนั้นนะคะ แล้วบัดนี้ก็กลับมาก็เตรียมตาเตรียมกินข้าวกินน้ำโน่นนี่นั่น ดูแล พาออกกำลังกายยามมื้อเช้านะคะ 2 คืนแล้วพี่น้อง บัดนี้ นับตั้งแต่วันพฤหัสเนาะ คืนวันพฤหัสแล้วก็มาคืนวันศุกร์นะคะ ที่ได้อยู่ดูแลแม่หมดมื้อหมดเว็นนะคะ แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ ก็เห็นว่าแม่ดีขึ้นแล้ว ออกไปหั้นมานี่ได้แล้ว อยากจะออกไปขี่จักรยานไปนั่นไปนี่ ปกติลาวจะขี่จักรยานออกไปหาหมู่หาพวกนะคะ ซึ่งก็มาประกอบกันกับฝนก็มาลงอีกบัดนี้พี่น้องนะ ฝากดูแลสุขภาพกันเนาะพี่น้อง นี่คือเป็นเรื่องราวของว่ามาเว้าถึงแม่นำแน่นะคะพี่น้อง เพราะว่าตามที่ไปดูแลคุณย่าก็ดูแลมาระยะหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าคุณย่าดีวันดีคืนขึ้นได้ แล้วประกอบกันว่าพอดีก็สิพาแม่ไปรักษาให้ครบ ให้ถี่แน่ ให้ลงตัวสักหน่อยสักก่อนจั่งซี้นะคะ ก็เลยพอดีว่าได้ไปดูแลคุณนายแม่นำนะคะพี่น้อง เอาประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ของที่เคยลงมาก่อนกับคุณนายแม่นะคะพี่น้อง ส่วนแม่ของแอดเพนนี่ก็ถือว่าตอนนี้ลาวก็อายุหลายนะคะ แล้วก็หลายกว่าคุณย่าสุภาพพร้อมนะคะพี่น้องเนาะ เอาก็สิพยายามดูแลแม่นะคะ เวลาไปหาหมอหาหยังก็สิพาแม่ไป ให้ ครบนะคะ ให้จนกว่าแม่สิดีวันดีคืนแข็งแรงขึ้นมาแบบเป็นปกติ 100% นะคะ เดี๋ยวเอาไว้สำหรับคลิปต่อไป แอดเพ็ญก็สิมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะ และที่สำคัญก็คือตอนนี้แอดเพ็ญเป็นผู้ที่ดูแลแม่เต็ม 100% เพราะว่าผู้เอื้อยเพิ่นเองก็ดูแลครอบครัวของเพิ่น โดนๆ เพิ่นก็ออกมาเทื่อนึง คุณแม่นี่มีลูกสามคนนะคะพี่น้อง ส่วนน้องชายเองก็ออกมาอยู่บ้างนะคะ แต่หลักๆ เพิ่นก็ยกให้แอดเพ็ญเป็นผู้ดูแลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกผู้ทุกคนที่มีแม่นะคะ พอถึงเวลาที่สิต้องดูแลเพิ่นก็ใจหายนะคะพี่น้อง ก็อยากจะดูแลแบบเต็มที่นะคะ ให้เพิ่นได้แข็งแรงอยู่กับเฮาโดนๆ นะคะ พร้อมกันนี้ก็บอกว่าให้แข็งแรงอยู่ไปจนกว่าลูกหลานเรียนจบ จนกว่าลูกหลานมีลูกมีหลานมาให้ชื่นชมพู้นล่ะนะคะ ตอนนี้ก็ 75 แล้ว แอดเพ็ญเองก็คาดหวังและขอให้แม่ได้อยู่ไปฮอดจักประมาณสัก 80 ขึ้น 90 ก็เอาดอกเนาะพี่น้อง เอาประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมแล้วบ่พอ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้อง ส่วนท้ายคลิปขอบคุณบอสโจกับอีหล่าน้อยนะคะพี่น้อง เชิญติดตามรับชม เพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพ็ญ ขอบคุณสุผู้สุคนจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ